มีข่าวดีมาแจ้งให้กับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ จะเป็นกลุ่มต่อไปที่จะได้เงินหมื่นครับใครอายุ60ปีขึ้นไป คุณจะได้เงินหมื่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเอาไว้ใช้ในปีนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจาก คุณทักษิณไปพูดในเวทีการปราศัยที่อุดรธานีแล้วก็บอกว่าใครอายุ60ปีขึ้นไปจะได้เงินหมื่นไปใช้เร็วๆนี้นะ วันนี้นักข่าวก็เลยไปถาม คีย์แมนคนสำคัญของกระทรวงการคลังคุณพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีคลัง ท่านก็ยอมรับนะครับว่ากลุ่มต่อไปที่จะได้เงินหมื่น ก็คือกลุ่มคนที่อายุ60ปีขึ้นไปครับ อธิบายนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ คนที่ได้เงินหมื่นไปแล้วก็คือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็บัตรผู้พิการถูกไหมครับกลุ่มที่3ที่จะได้ต่อไปก็คือกลุ่มคนที่60ปีขึ้นไป ได้ใช้เร็วๆนี้ก็คือภายในปีนี้แหละครับ ทีนี้จะไม่แจกซ้ำซ้อนนะ ใคร60ปีที่เคยได้เงินหมื่นไปแล้วจะไม่ได้อีกนะครับ แต่รูปแบบในการแจกให้ยังไงโอนให้แบบไหน เอาเดี๋ยวรอดูคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเขาจะประชุมกันวันที่19พฤศจิกายนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับเพราะว่าคนที่อายุ60ปีก็ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วเนาะก็น่าจะยึดตามรายชื่อนั้นแหละครับรอดูแล้วกันว่าคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยบอกว่าจะโอนเงินให้เมื่อไหร่นะคุณพ่อคุณแม่ก็จะไว้มีใช้ คำถามต่อไปคือ ไอคนที่มาก่อนการ แอปทางรัฐน่ะนิ่งเงียบสนิทเลย เอ๊ะจะยังไงต่อแล้วคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนน่ะที่บอกว่าจะลงทะเบียนพฤศจิกายนเนี้ย จะยังไงต่อก็ยังนิ่งอยู่เหมือนกันแต่2กลุ่มนี้รอดูแล้วกัน19พฤศจิกายนนี้คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเขาจะว่ายังไงกับคนกลุ่มนี้นะ เขาไม่ได้ลืมหรอกแต่ว่า มันก็เงียบเกินไปอ่ะจริงๆ ทีนี้ไล่ละพันอ่ะผมต่อเลยแล้วกันไล่ละพันพยายามถามให้แล้วนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกรอความชัดเจนจากทางรัฐบาลก่อนก็รัฐบาลก็ออกมาตอบเถอะ ได้ไม่ได้เขาจะได้รู้เขาจะได้ไม่คาดหวัง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไงการเมืองอ่ะผมก็ไม่กล้าลงคลิปเลยเดี๋ยวบอกไม่ได้แล้วก็อย่ามาแบบเอาเปลี่ยนใจให้อะไรอย่างเงี้ยมิฉะนั้นละเอาวันนี้เอาข่าวดีแล้วกันดิจิตอลวอลเล็ตกลุ่มผู้สูงอายุอุ้ยเราเรียกดิจิตอลวอลเล็ตไม่ได้แล้วเนาะเงินหมื่น กระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไป จะได้ไว้ใช้ ขอบคุณนะครับ